หลังจากอันปลูกมันแล้วก็มาสำรวจเบิ้งนะจ้าเนาะโอ้เกิดสุขุมเด้อจ้าเด้อมันสรุปแล้วได้ผลจ้าเบิ้ง สวยงามบักคักเลยจ้าเกิดสุขุมแล้วจ้า คุมใดบ่เกิดเฮาก็เอาปลายมันเสียบเสียบ <coughs> เนาะจ้าเนาะ <coughs> บ่ค่อยสำบายปานใดจ้าพี่น้องอยากไอจักหน่อย ฟ้าฝนก็เปลี่ยนอัน มือร้อนมือหนาว มือฝนตก อากาศก็แปรปรวน เอฟ ซี ทุกคนก็ ดูแลสุขภาพร่างกายเด้อพี่น้องเอ้ย พูดนะโอ้มันงามคัก มันงามก็ขึ้นอยู่กับปุ๋ยสั่นละจ้า เกิดดีอยู่แต่ว่าคันเฮาใส่ปุ๋ย ถูกสูตรได้ใส่ปุ๋ย มันก็สิงามเนาะ ใบมันก็สิได้กินปุ๋ยมันก็สิ แข็งแรงละบัดนี้ ใบก็สิไปสร้างรากสร้าง หัวละบัดนี้เพราะว่าได้กินปุ๋ยเนาะ อัน แนะนำแน่เจ้ สูตรใส่ปุ๋ยนี่
อันใส่สูตรสิบห้าต่อเจ้าอีฝนมาแล้วอี
เออ
ไปขึ้น
สิได้กลับแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเสียงฝนบักใหญ่มากแล้วจ้าพูนน่ะ เสียงฝนแห้งค่ะอีหลีพี่น้องสิได้อันสิได้พากันกลับแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้า ก็เลยมาสำรวจอัน ให้พี่น้องเบิ่งเนาะมาสำรวจมันสำรวจอ้อย น้ำก็หลายคือเก่าละจ้าพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้มันหนาฝนเนาะจ้าเนาะ เบิ่ง ขอบคุณทุก เอฟ ซี ทุกคนเด้อขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าเด้อ บัดนี้สิได้กลับเด้อจ้าฝนตกห้ำ มื้อรุ่นจังสิมาใหม่ล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝนตก คิดฮอดพี่น้องสุผู้สุคนละจ้า ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพื่อเป็นกำลังใจเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ล่ะค่ะสวัสดีจ้า